ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
หลังจากที่ได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์บ้านคูเมืองได้สักพักแล้ว เต้ก็เริ่มสนใจอยากจะรู้อย่างละเอียดมากกว่านี้ และเต้จะต้องทำยังไงดี ปัญหานั้นจะหมดไป เพราะมัคคุเทศก์น้อยอาสาจะช่วยคุณเอง
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกหนูเป็นอาสามัคคุเทศก์ประจำหน่วยสวนรุกชาติเมืองโบราณบ้านคูเมืองยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะ พวกหนูจะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์เมืองโบราณบ้านคูเมืองของเราค่ะ จุดแรกของเรานะคะ ก็จะมีชื่อว่าเกริ่นนำนะคะ ก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวบริเวณรอบๆเมืองโบราณบ้านคูเมืองนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นจุดที่สองอาณาจักรอุดมสมบูรณ์ขอเชิญท่านเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นแผนที่การค้าขายของคนในสมัยทวารวดีค่ะเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
ต่อจากนี้นะคะ หนูก็จะพาทุกท่านมาดูแบบจำลองตัวละครชาวบ้านในสมัยทวารวดีค่ะ ผู้ชายการแต่งตัวก็จะประมาณนี้ค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับ เราสามารถเลือกชุดและใส่ชื่อของเราลงไปนี้ได้เลย โอ้โห มีชื่อเตจารึกที่นี่แล้ว คุณผู้ชมก็สามารถมาทำแบบนี้ได้เช่นกันครับ
และนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องประดับในสมัยทวารวดีค่ะ แท่นพิมพ์ต่างหู ต่างหูรูปแบบต่างๆทองที่ขุดค้นพบในสมัยทวารวดีค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นอาวุธในสมัยทวารวดีค่ะ และนี่นะคะหอยที่ขุดค้นพบในสมัยทวารวดีค่ะซึ่งแสดงสัญลักษณ์ว่าที่นี่เคยเป็นเมืองคูน้ำล้อมรอบค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นภาษาปาละวะค่ะ ภาษาปาละวะเป็นอักษรของอินเดียใต้ในราชวงศ์ปาละวะที่มีอายุในช่วงประมาณพศหนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย และหนูก็จะใส่ชื่อของหนูนะคะ และนี่ค่ะก็จะเป็นชื่อของหนูที่เป็นอักษรปาละวะค่ะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถมีชื่อเป็นภาษาปรวะได้นะครับ โอ้โห ทำไมชื่อเต้มันยาวอย่างนั้นล่ะ
จุดต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดที่มีชื่อว่าหลากศาสนาหลายความเชื่อค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเม็ดพระศกค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นดุมธรรมจักรนั่นเองค่ะ ที่อยู่ตรงกลางของธรรมจักรนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะมีชื่อว่ากังสดาลหรือระฆังหินที่เอาไว้ใช้ส่งสัญญาณในการประชุม ใช่ค่ะ
ตีไงตีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม้ค่ะ
อ๋อใช่ไหม ไม่ใช่ไม้ ในที่สุดเต้ก็ตีเป็นแล้วครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมในวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นจันประวนนะคะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นที่ราบสูงเดี่ยงนะคะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ อันที่สามนะคะก็จะเป็นโบราณสถานในนาลันทานะคะอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะ อันที่สี่นะคะก็จะเป็นจามปามิเซินนะคะอยู่ที่ประเทศเวียดนามค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมืองโบราณบ้านจาและอยู่ที่จังหวัดปัตตานีอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนครรัฐของชาวปายูที่ประเทศพม่าค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น สมโบสถ์ไผ่กุ๊กอยู่ที่ประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ
อืมที่นี่ทันสมัยจริงๆเลย
ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นสถูปจำลองค่ะ ซึ่งคนในสมัยทวารวดีเชื่อกันว่า ถ้าได้สร้างสถูปแล้วจะเป็นการสั่งสมบุญให้ตนเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นคนแคระแบกเจดีย์กับสิงห์แบกเจดีย์ค่ะ และก็ตุ๊กตาดินเผาค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านเมื่อได้มาเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ของเราหวังว่าทุกท่านจะประทับใจนะคะ พวกหนูขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
คำถาม ค้างคาใจ สิงห์แบกเจดีย์คืออะไร หรือว่ามีความหมายอะไรซ่อนอยู่ สิงห์ แบกเจดีย์
ที่ตรงพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีรูปปั้นคล้ายๆสิงห์แบกเจดีย์อันนี้ความหมายก็คือว่าในสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขาจะสร้างเจดีย์เนี่ยจะมีรูปคนแคะแบกเจดีย์อยู่ตามฐานเจดีย์รอบๆมีจำนวนเยอะนะ ความหมายก็คือว่าผู้ที่จะแบกค้ำจุนพุทธศาสนาก็ต้องอาศัยอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเป็นผู้แบกค้ำจุนเพราะว่าพระภิกษุในพุทธศาสนาจำเป็นที่จะต้องบิณฑบาตต้องอาศัยอาหารหรือปัจจัยสี่จากญาติโยมเพราะพระจะไปทำมาหากินเองไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ค้ำจุนพุทธศาสนาก็คืออุบาสกอุบาสิกาที่ว่าทำเป็นรูปสิงห์แบกเจดีย์ก็หมายถึงว่าอำเภออินเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวัดสิงห์บุรีก็เลยทำเป็นสิงห์แทนคนแคะประชาชนชาวจังหวัดสิงห์ร่วมใจกันค้ำจุนพุทธศาสนาให้พุทธศาสนาเนี่ยยั่งยืนถาวร แต่จริงๆแล้วการที่จะให้พุทธศาสนาอยู่ ยั่งยืนถาวรนั้น ก็ต้องอาศัยภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมประพฤติตามหลักธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เพื่อขัดเกลากิเลสขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตออกจากวิญญาณของเรา เพราะธรรมะทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นมารวมลงที่การแก้ไขจิตใจของเรา ถ้าเรามีความรู้มาก แต่ว่าเราไม่นำความรู้ในพุทธศาสนา มาขัดเกลาแก้ไขจิตใจของเราแล้ว ธรรมะ ก็ไม่มีความหมาย
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ